สวัสดีครับผมสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับผม วันนี้เราอยู่ที่ เขตจังหวัดบุรีรัมย์หรือว่าหนองเสม็ดนั่นเองเขาช่องตะโกนะครับผมมา หาพี่ที่รู้จักนะครับผมเห็นแกขับรถรุ่นนี้แล้วถูกใจมากเลยชอบฮะวอลโว่นะฮะ นี่เลยอันนี้เนาะวอลโว่นี่นิ่มนะผมบอกเลยอันนี้ คือผมเคยขึ้นครั้งหนึ่งแล้วตั้งแต่ไปขึ้นของกรมทางนะฮะรถกรมทางที่ผมไปวิ่งที่ผมไป รีวิวรถนะฮะ นะครับนี่รถ โอ้โหวัยรุ่นเสริงสางเนี่ยน่าจะเป็นรถ คนดังนะนี่คนดังนะ เขาวิ่งคันนี้อยู่ JJ Express อ่ะ โอ้โหแน่นอน ฮะ ค่อนข้างจะกว้างเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็หัวสูงมากฮะหัวสูง ผมว่าไม่เหมาะกับการที่วิ่งแบบ งานเกี่ยวกับ ที่ไปเอาไม้เอาอะไรในป่าอย่างเงี้ยนะฮะไม่เหมาะนะผมบอกเลยไม่เหมาะ ถ้ารุ่นพวกนี้ต้องวิ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับหรือวิ่งตู้เย็น วิ่งงานประจำอะไรเงี้ยได้อยู่ แต่ว่าน่าจะขึ้นเขาขึ้นเนิน สะดวกนะฮะ น่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ FC ครับ นี่พี่นายเป็นของรถนี่เป็นของพี่นายขับแล้วทุกวันนี้เมื่อก่อนจะเป็นของวัยรุ่นเซิงสางนะครับผมขับคันนี้ คุณไหม FC เออดิ สุดยอดอ่ะ ก็คือมาหาพี่ที่รู้จักเลยก็คือสนิทกันนะคนนี้สนิทกันตั้งแต่ สมัยผมขับ นู่นเลยแบบ ขับรถตั้งแต่ผมยังไม่มีใบขับขี่อ่ะนะครับ แล้วก็ แกชวนผมไปอยู่ภาคใต้พักหนึ่งตอนนั้นนะครับแต่ผมไม่มีโอกาสได้ขับตอนนั้น ไม่ได้ขับเลยที่ผมตีขึ้นมา กลับบ้านเลยตอนนั้นไปอยู่ ด่านนอกนะฮะตอนนั้น แกแหละคอยแนะนำนู่นนี่นั่นอะไรหลายอย่างกับผมเลย พี่คนนี้นะครับผมชื่อพี่นายนะครับเดี๋ยวผมไป ดูรถกัน ก็อ่ะเดี๋ยวบอกกันเนิ่นๆช่วงเทศกาลช่วงนี้ผมกลับบ้านนะ FC นะผมกลับบ้านผมก็เลยมีโอกาสแวะมาหา นะครับว่า จะมาหา พี่นายด้วยแล้วก็ ไปเปิดอะ เทศกาล ก็ เที่ยวสุดท้ายที่ผมวิ่งก็คือผมวิ่ง อะไรวะเองที่วิ่งเที่ยวสุดท้ายที่เรามาจากนู่นอะ มาจากไหนวะ เสาไฟลงมาแล้วก็เอาตู้จาก อุดรฮะตู้ เป็นตู้ยาง จากอุดรอ่ะกลับมา แหลมฉบัง ผมก็วิ่งงานแถวๆนั้นแหละใกล้ๆแล้วก็กลับบ้านนะฮะ เนี่ยผมก็กลับบ้านเลยเพราะว่ามันถึงเทศกาลแล้วผมก็ต้องพาพ่อผม ไปหาหมอด้วยวันที่11นะครับก็คือผมกลับวันที่10อ่ะเปิดละ ว้าว ดูเปิดแล้ว ก็คือแน่น่ะ ชอบมากนะฮะพวกรถ
ขึ้นรถเขากัน
เอาแอบขึ้นรถดิก็คือ มันโอ้โหมันไกล 3คัน
โอ้ยมีเปด้วย
มีเปด้วย เดี๋ยวผมขึ้นฝั่งนู้น มันคือเป็นวาสนาของผมจริงๆนะถ้าได้ขึ้นรถพวกนี้นะ FC จริงๆไอ้คำว่าอยากได้ไหมอยากได้นะ FC นะอยากขับ แต่ ยังว่าเนาะ มันวิ่งงานคนละแบบ งานแบบนี้ก็คือโอ้โหนี่อุปกรณ์สัมภาระของพี่นาย พี่นายแกแบบอนุญาตให้ขึ้นแบบสบายๆอ๋อมีเปนอนด้วย
สบายว่ะ
มัน ไหน เองลองเปิดไฟมีเปิดตรงไหนวะ อู้แต่ว่า มันกว้างมากเลยใน FC นะ อ๋อ ผมเปิดไฟเลย FC เรามาดูภายในกันครับผม นี่ก็จะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับ การเดินทางนะฮะสัมภาระก็คือหม้อหุงข้าวจานอะไรเงี้ยเพียบพร้อมหมด
มันกว้างไง
เปร ผูกเปรได้ด้วย ก็น่าจะแข็งแรงแหละนะฮะของเกาะดีไหมเอง ขึ้นไปนอนได้นะเนี่ยแบบเนี้ย
รถนอน
รถนอนนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นไฟอ๋อดับไฟ เปิดไฟนี่ไง
ในตู้เย็น
ดูพัดลมเดี๋ยวผมให้ดูพัดลมตัวนี้นะครับผมบอกโคตรมหาทน ทนแบบไหน FC ก็คือ มันทน กับการกระแทกหรืออะไรเงี้ยโอ้โหโคตรมหาทนเลยแล้วมันหลายปีใช้ได้หลายปีมากตัวเนี้ย
ใบใหญ่อย่างกับใบ
มันน่าจะเป็นอ๋อมันเปิดตัวนี้ได้ รู้ได้
ไหนแกว่าตู้เย็นอยู่ไหน
ฮะ
เชื่อกู
ไอเราก็ไม่รู้เรื่องเลย
นี่หรือเปล่าตู้เย็น
ไม่ใช่กระดานอะไรไม่รู้ ก็คือนี่เองใส่ตรงเนี้ย เขาว่าใส่ทีเดียวเลยเนี่ยใส่ทีเดียวก็มีไม่มีคลัตช์อ่ะก็คือมีเบรกก็มี
ตาขับง่าย
คันเร่งโอ้มันก็ขับง่ายนะโน่
นี่ไงตู้เย็น
งั้นพี่ป้อมแกจะขับได้ป่ะ
น่าอยากเห็น
คือพี่ป้อมนะครับแก
ตู้เย็นกว้างไหม
คือขับสองคนกับพี่นายนะ ฮะ
ตู้เย็นกว้างไหมอยากเห็น
ตู้เย็น
เออตู้เย็นอยู่ไหน
ไหนวะ
ข้างบนเหรอ
ฮะ เออใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เป็นว่า แก
ตู้เย็นอยู่ไหนวะ พี่นายแกบอกลองขึ้นมาดูนะครับ
ตู้เย็น
นี่เนี่ยเราไม่มีวาสนาได้ขับได้จับได้อะไรเนาะ แล้วก็ได้แค่มารีวิวเฉยๆใช่ไหม
นี่นี่แหละ อืม
อันนี้นี่
อืม
ก็เปิดไงนี่
ทางของเรา
เปิดไปได้บ่ FC มันห่างหรือบ่ ห้องก็จะขึ้นรถเขาคือห่างไวแท้ หัวกว้างมากหัวนี่คือแบบ กว้างมหาศาลดู ตรงนี้คือโล่งโล่งมากเลย
นอนสบายเลยเนาะวอลนุ่ม
เนาะแต่เห็นคนรีวิวเยอะมากนะครับที่เห็นกันนั่นแหละ เขารีวิวกันเยอะมากแต่ว่า ผมแค่อยากขึ้นมาดูว่ามันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมมันวาสนามันจะได้ขับไหมให้รุ่นนี้ นะครับ เนาะวาสนายังว่าแล้วคนเฮา ได้ครับแต่อัน วันไอเอียงว่าไอฮิโน่
ชะตากับ
ถูกชะตากับฮิโน่นะผมสังเกตดูผมแล้วว่าถูกชะตามากเลยกับฮิโน่ตั้งแต่วิกเตอร์ แล้วก็มีไอ ตัวซีรีส์5รถการ์ดครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นส่วนมากจะเป็นฮิโน่ไหม ก่อนหน้านั้นที่ผมยังไม่มีแบบขี่ผมขับเมกา320มาก่อนนะ FC ตั้งแต่ผมไม่มีแบบขี่ผมขับหัวลากตอนนั้นที่นครพนมโอ้โหวิ่งแบบ โอ้อันนั้นวิ่งแบกกันนะครับผม
อยากเห็นตู้เย็น
อยากเห็นตู้เย็น
เออ
มันอยู่ตรงไหนเว้ย มันมีนี่
อ่ะ
ไม่น่าจะมีมั้ง อันนี้น่าจะผลักเข้าไปได้
มันมีไงแกน่าจะแช่ของ
อ๋อตัวนี้มันผลักเข้าไปได้อ๋อ
ใช่เนี่ย
นี่ตัวนี้ผลักเข้าไปได้ดูมีแก้วมีอะไร ก็คือ
ใช่หรือเปล่า
ส่วนมากแกวิ่งทางไกลนะครับวิ่งทางไกล แบบ มาเลเซียลาวอะไรเงี้ยนะครับผม เมื่อก่อนจะเป็นรถของวัยรุ่นเซิงสาง ที่คนรู้จักหลายๆคนสายรถบรรทุกอะรู้จักแน่นอนนะครับผมวัยรุ่นเซิงสางเนี่ยนะฮะผมก็ดูแกตลอดเลยนะ FC
ตาม ครับเนาะมันไม่มีคาร์ดใช่ไหม
ผมดูแกตลอดเลยฮะ
มันไม่มีคาร์ด
ไม่มีขาด กลับบ้านมาผมก็ได้มาเห็นนะรถพี่นายอ้าวลองสตาร์ทเอง
ป้า
เอาสตาร์ทเลย
ปุ่ง
ไม่มีพุ่งหรอก บากแกใส่ว่างไว้แล้วแล้วก็ล็อกไว้ฮะ
อ้าว รถเหลืองเป็นไรอ่ะ
รถเรื่องโดนหลัก อ่ะสตาร์ทดิ
มาตักพี่ไปนี่นี่
เอาสตาร์ทดิ โอ้
อืม
เสียงมันแบบสุดยอดนะ FC ปุ๊บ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 เลยอ่ะ โอ้แอร์แล้วเราเขาปิดแอร์ปิดอะไรตรงไหนนี่ เฮ้ย มันกว้างเนาะ มันกว้างแบบ
รถนอน
ก็ดูบ่ว่าเอา
เฮ้ย
บ่โคตรนิ่มอ่ะ ดับเลยนี่อย่าเพิ่งดับใจเย็น
รถนี่เหมาะสำหรับคนชอบนอน
อ๋อ ก็คือนอนสบายมาก มันกว้างอะเนาะ
เหมาะสำหรับเราชอบนอน
พูดถึงอะ ก็ดูการยืน เอ็งลองยืนดิ ถึงไหมโอ้ ยืนยังไม่ถึง เหลือเยอะ
เอ้ามันไอ้นี่เองเหรอ
โอ้คนเนาะ
ว่ามันแคบ
สิริวาสนาขับนอนเนาะ สุดยอด
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรไม่รู้อะมันน่าจะเตือนนะ FC นะนี่ เดี๋ยวดู คือสัมภาระนี้ เตรียมพร้อมตลอดนะครับ ปุ่มอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดครับผม
ลองดิ
อ่ะ
ลอง
ดับเลยเหรอ
ลอง
ดับก่อนก็ได้เอาดับเลย บุสดับดิ โอ้โห เจ้าเลยลองถอดกุญแจด้วย อย่าลืมถอดกุญแจโอ้โห สุดจริง นะครับ มุมมองมันกว้างเนาะ FC เนาะมันอยู่สูงแล้วมันกว้างดี มุมมองถ้าเราเอาพวกของที่หน้ารถออกเนี่ย ดูแบบ กว้างมากเห็นมอไซค์อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีกระจกมองมาตรงเนี้ยกว้างเหมือนกัน อันนี้ที่ผมมาคือคนอื่นเขารีวิวแล้วแหละแต่ว่าเราแค่รีวิวว่าผมไม่ได้มาสัมผัสอะไรมากมายนะ FC นะ ยังอยู่แสบตา ดู ชอบไหมชอบไหมรุ่นนี้ ชอบไหมเอาถามก่อน เองชอบไหม
อันไหนนอนนิ่มๆนะ
นี่ นอนนิ่มๆนอนสบายอ่ะเพราะว่าแนนจะเน้นนอนอย่างเดียวนะครับ FC
เรื่องนอนเรื่องใหญ่
นี่คือข้อขับสองคนผัวเมียครับพี่นายแล้วก็พี่ป้อมนะครับผมขับสองคนคันนี้ แกก็เก่งนะพูดถึงผู้หญิงเก่งอยู่ เพราะว่า แกวิ่งสายยาวอ่ะยาวแบบ ประมาณ 2,000 โลได้มั้ง ที่จากมาลีไป ด่านสปป.ลาวเกือบทุกด่านนะครับผม เนาะ คือเก่งนะ โอ้ยบันไดสูงมากเลย โอ้ยปิดไฟตรงไหนมาเอง
ที่เดิม
เดี๋ยวต้องไปปิดฝั่งนู้นว่ะ มันดับไหมไม่ดับ ไม่ดับใช่ไหม ดูอะวัยรุ่นเสิงสาง คุณนะ FC นะ เก็บก่อน ไปปิดไฟก่อน โอ้ ต้องปิดไฟนะ แม่งโคตรสูง มืดละ เดี๋ยวปิดตรงนี้แหละ อ๋อมันคือล็อกพวงมาลัยเลยเหรอ กดแล้วเกลกดแล้ว โอ้มันสูงเว้ย โอ้
เดี๋ยวไปหากับข้าว
ฮะ ต้องไปหากับข้าวกินใช่ปะ ดู นี่คือพี่ไม้กับพี่ป้อมนะครับดู อยู่ เรียบร้อย FC โอ้ถังใหญ่นั้นเนี่ย ก็คือตัวนี้เป็นแบบยกล้อนะครับ เพลาเดียวยกล้อ เหมือนหน้าวัวมันบางๆเนาะผมว่านะหรือว่ามันหมด หรือยังไงมันเหมือนบางๆกว่าของผมนะของผมมันจะ หนาๆกว่านี้ แล้วน็อตดูนะเรียงโคตรเยอะเลย ตัวนี้ก็จะเป็น น็อตแบบเรียงแบบโอ้โหมหาศาลนะ เพลาเดียวอันนี้แค่เอาล้อลงนะเรียบร้อย เพลาเดียว เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านครับผม มาชมมาดูกัน วอลโว่รถวัยรุ่นเสิงสางนั่นเองใครคนคุณเม้นได้ตลอดครับผม เม้นเลยโอ้ คนดังเลยนะเนี่ย ได้รีวิวคันนี้เลย ผมอยาก
เดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านครับผม โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ ดูช่วงล่างเนี่ยน่าจะมาตรฐานนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราจะได้ เดินทางกลับบ้านครับผม FC นะครับก็จะได้ไปพักผ่อนอะไรเงี้ยนะครับวันสงกรานต์โอ้โหดู ผมชอบช่วงล่างมากเลยเนี่ยนี่เห็นไหมผมมองเห็นแล้วผมแบบ ถูกใจเนี่ยถูกใจ นะครับอ่ะเดี๋ยวพาแนนกลับบ้านกันครับผมไปเลย ก็คือตอนนี้ผมออกจากบ้านพี่นายเรียบร้อยนะครับก็ค่ำมืดพอดีก็คุยกับพี่นายนิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นเวลาที่มืดแล้วนะฮะ ก็วันสงกรานต์นะครับผมก็จะได้พาพ่อไปหาหมอแล้วก็น่าจะหยุดอีก 3-4 วันอะไรประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะได้เดินทางกลับบริษัทครับผมก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับที่กลับบ้านไปสงกรานต์ผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปมากมายอะไรนะครับผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับผมให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับ บางทีผมก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปบ้างอะไรบ้างนะครับก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม FC นะครับโอ้ทางกลับบ้านเรานี่ค่อนข้างจะมืดมืดนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะได้กลับบ้านนะครับโอ้ยเหนื่อยแล้ว FC วันนี้นะครับผม อยากกลับบ้านไปเจอหน้าครอบครัว นะครับไปเจอลูกเจอหลานไปเจอหลาน <laughs> แล้วนะครับผมหลานแนนเองนะครับเดินทาง อันนี้แบบขออภัยจริงๆก็ ไม่ค่อยลงคลิปนะ FC นะแบบ ผมก็อยากหาเวลาแบบให้มันเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ผมอยากพักผ่อนมากกว่า มันก็เหนื่อยนะทำงานมาเหนื่อยแบบ อยากกลับบ้านแล้วก็นอนอะไรเงี้ยนะครับ อยากหยุดยาวๆเลยนะ FC นะ แล้วก็คอมเมนต์นะครับผมบางทีผมก็อาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยครับผมไป เข้าบ้านกันละเนี่ยโอ้โห ก็ เดี๋ยวพักผ่อนเจอกันวันทำงานครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่ติดตามแมคคานิกจมอยู่ และ คนที่ให้กำลังใจด้วยครับผมสวัสดีครับสุขสันต์วันสงกรานต์ครับผมขออภัยด้วยที่ ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับสวัสดีครับ